เก้าอี้สแตนเลส แสงกระทบเบาะหุ้มหนัง หวิดบ้านไฟไหม้ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์เก้าอี้ล้อเลื่อน ที่มีลักษณะหุ้มหนังกำลังอยู่ในลักษณะโดนไหม้ทีละน้อย จากแสงที่ตกกระทบมาจากเก้าอี้สแตนเลส โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่า โชคดีที่มีคนอยู่บ้าน เหตุเกิดเมื่อตอนสายๆวันนี้ อีกนิดเดียวไฟลุกแน่ เก้าอี้สแตนเลสตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา วางไว้ใต้หลังคา แต่แดดส่องถึงส่องสะท้อนเก้าอี้หนังที่วางอยู่ข้างๆ ถึงกับไหม้เลย ถ้าน้องชายไม่ออกมาเจอนี่ไม่อยากจะคิดเลย ฝากคลิปไว้เป็นอุทาหรณ์คาดไม่ถึง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ด้านรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎา อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา เปิดเผยว่า ในกรณีนี้เกิดขึ้นได้ เพราะวัตถุโค้งเว้าทำให้มีการรวมแสงและตกกระทบยังวัตถุ ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้คือ การวางขวดน้ำในรถยนต์ ในจุดที่มีแสงแดดตกกระทบทำให้เกิดไฟไหม้ได้ในที่สุด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ